สวัสดีทุกคนทุกท่าน สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
สบายดีแม่
สิมากินข้าวเที่ยงอยู่ร้านพี่น้อง
อยู่ในเมือง อยู่ในตลาด
อยู่ในเมืองในหน้าพี่น้องสิมากินข้าวเที่ยงอยู่บ้านนี่ สิไปกินในร้าน นั่งเก้าอี้โต๊ะ
พู้นน่ะ โอ้ย
พี่น้องมีความสุขความสบายไปเลย เออ
คักเนาะ
โดย
หิวข้าวพอดีเลย
อืม
โดย น้ำตก น้ำตก เราสั่งเกาเหลาพี่น้องเอ๋ย เกาเหลาข้าวเปล่า คิดเห็นอีสาครเด้
แต่เราเนาะมันหนักก็
มันมักกิน
เออ
ช่องบ่าวบอยชอบดราม่า โอ้ย อย่าสิมาเว้าเด้อ
ดีเสีย มันยังสอนเนาะ
ไม่ถูกแม่ บ่ มันสอดเรา อีแม่ไปเอาตัวใหม่มา หนูจะได้กินซีนเหรอแม่ มาหาเว้าหาว่าว่าช่องบ่าวบอยชอบดราม่าว่าซั้น เซาเด้อ กูบ่ได้มักดราม่าเด้อสิบอก คนเบิ่งแล้วมันดราม่าเอง มาเด้อมาพี่น้อง นี่ไงเธอ เกาเหลาของฉัน ข้าวเปล่า อร่อยเหาะแน่นอน น้ำตกด้วย แซ่บแน่นอน โดย อันนี้เกาเหลาบ้านเราพี่น้อง
เอาบอกไม่ถูกเนี่ยไปจับคน
บ่แม่ บ่แม่นว่าเรานั่งซึงหยังใดเดะ เรานั่งซึงให้มันเย็น
แม่นมันหอนลวกปากลวกคอบ่
มันร้อนแล้วมันก็ลวกปากเรา
เย็น
ยำ
โอ้
พี่น้อง พี่น้องต้องเข้าใจเด้อ เกาเหลาบ้านเฮานะ มันบ่คืออยู่ทางไทยใด นี่นะ นี่บ่ได้มีฮอดลูกชิ้น เป็นเนื้อเปื่อย คล้ายๆ ต้มเนื้อเปื่อยนี่แหละ ต้มเนื้อเปื่อยทุกคน สรุปก็เป็นต้มเนื้อเปื่อยนั่นแหละ <coughs> อยู่บ้านเฮานี่เฮาสิงง เวลาเฮาสิกิน อิหยังเกาะ เฮาสั่งตำป่า ตำป่ากับเกาเหลานี่พี่น้องเอ้ย ซึ่งบ่คือทางไทย ใส่นี่ลงไปก่อน ซอสปรุงรส มันนัวแล้ว บ่ต้องเพิ่มอิหยังมาก พี่น้องมากินนำกันนะพี่น้อง
กินนำกันนะพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
อาหารการกินแซ่บ
เด้อนะ กินเด้อ
โดย
โดย
แซ่บแซ่บ
แซ่บเลยพี่น้อง
อร่อย เอาหยังน้อ เอาหยังน้อ เวลาเขาถามอีแม่ อีแม่ตอบเขาว่า ตอบแม่ค้าไปว่า เลาะเบิ่ง จริงๆ เราบ่ตอบเขาเจ้าก็ได้ดอก
<laughs>
บ่จำเป็นดอก บ่จำเป็นไปตอบเขาเจ้าก็ได้ อุ้ย แซ่บอยู่นะ กินโลด เขาลูกแห่งแซ่บ แต่ว่าอีแม่แต่งโตแซ่บกว่าเด้อมื้อนี้
อืม
อยากหัว
กินอะไร
แซ่บว่าซั่น
เดี๋ยวเราได้
นางน่ะสั่งข้าวผัด ข้าวผัดไข่ซื่อๆนี่แม่
อืม
เขาอีแม่บ่สั่งเลาว่าเอาหมูเอาอิหยัง
อืม ได้นี่ก็ได้แต่
กินมันเบิดเด้อหั้น
ยังเบิดเนี่ย
เออ ต้องกินมันเบิดบ่แม่นสิได้ห่อเมืออีกได้
บ่ จำเบิด
แซ่บๆของข้อยน่ะแซ่บแรงบอกเลย อีหลี อร่อยเหาะ จริง เหลือแต่น้ำแน่ แซ่บคักปานหยัง
เอาจ้ะ
อีแม่ก็เก่งเลยมื้อนี้กินจนเบิด
นั่นแหละ
ปกตินางสิเหลือ
เบิดถุงหนึ่งประมาณ
ได้ห่ออีกต่างหาก
อันนี้ก็เที่ยงกันโอ้
55,000เฮาสิเข้าไปอยู่หรือเฮาสิออกแล้ว เฮาสิเข้าไปอยู่บ่
เข้าไปบ่
บ่มีหยังอยากได้ ถอย ก็บ่มีหยังต่อก็สิได้เมือเท่านั้นบัดนี้ เนาะ สรุปแล้วบ่ได้หยังติ ได้กินอิ่มแล้วเมือบ่ แล้วกินอิ่มแล้วเมือบ่แม่
แม่น
เสาะหยังเนาะ
ท้องเต็มแล้วก็เมือก็นอนเฉย
อ้าว
<laughs> พี่น้อง มาปากซ่อง พากันมา เฮาบ่ได้เลาะตลาดพี่น้อง พากันมากินข้าวแล้วก็พากันเมือ บ่เลาะตลาดตะลี่พ่อบาทเจ้าพี่น้องเอ้ย
กลับเมือก่อน
สิพากลับพี่น้อง บัดนี้ตอนนี้ กลับเมือ
โดย โดย
ว่ามาตลาด ว่ามาปากซ่อง บ่ได้เลาะตลาด มาฮอดปากซ่องก็กลับเมือพี่น้อง